ป้าล็อก
น้องมาจุงเจ๊
ก่อนก่อน
ไป
ก่อนนั่นแหละ
ไปยืนอยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ยืน
ไม่ต้องมามาแล้ว
เจ๊จะยืนคนเดียวได้ไงล่ะ เดินไหวไป
ป้าเดินไปดิ
พี่นำทางดิ
เดิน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 นำไป
โอ้ยจะล้มเนี่ย
เอาฮะ ป้าอย่ามาตอแหลดิ
มึงก็อย่ามาอย่างนี้สิ
เออเดินไป เอฟ ซี ช่องหมอปลานะครับวันนี้ผมกับป้ารัตนาเนี่ย เราจะมาผูกปลาไหลกันป้า
กูไม่ผูกกับมึงหรอกนะ
อ้าว
เดี๋ยวพี่โนดมา
แล้วป้าถือเหยื่อไว้ทำไมนะ
แล้วมึงให้กูถือทำไมล่ะ
อ้าวป้าบอกว่าป้าจะกินเองไหมเหรอ
โอ้ยกูไม่กินหรอก
นี่เหยื่อผูกปลาไหลครับแล้วก็ใช้เขียด นี่เขียด แล้วก็เบ็ดอ่าป้าป้าป้าถือเบ็ดไว้ป้าป้าถือไว้
นี่ให้ถือนู่นถือนี่ถือนั่นถือนี่ถือนั่นนู่น
ป้าจะถือไหม
ไม่ถือค่ะ
อ่าไม่ถือก็อยู่นี่นะ
เอ้ย
ปล่อยทิ้งแม่งอยู่คนเดียวเลย
ทำอย่างนี้นะเดี๋ยวพี่โนดมาแอบยิงมาบอกงี้เลย
ทำอะไรเราจะมาหากินน่ะมานี่เร็วมานี่
จะให้เดินไปที่ไหนอะ
มานี่
มึงนะชีวิตจริงนะ
เออเรื่องมากเร็ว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  เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวเหอะนะ
มานี่
พี่โนดรู้แล้วนะจะนำตำรวจมาแอบยิงเยอะๆเลยก็บอก
ป้ามานี่อย่าลีลาสิครับ
กูเดินไปไม่ได้แล้วนะเนี่ย
เร็ว
เร็วโอ้ย
อะไรของป้าเนี่ย
มาพาเดินมาอย่างนี้ทำไมล่ะ
ผมก็ไปไปจงเออปวดหัวว่าครับ มานี่
เดินไปไม่ได้แล้วเนี่ย
อาจงมา อ่ะ จับไว้จับไว้ เรามาลุ้นกันนะว่าหมอปลากับป้ารัตนาจะได้ปลาไหลกี่ตัวย้ำนะเรามาผูกปลาไหลกันมาเดี๋ยวมา
ขอให้คนประเภทนี้ตายหมดทุกคนเลยค่ะ
อ้าวตายหมดแล้วป้าอยู่ใครอ่ะ
เฮ้ยชีวิตจริงคุณนะพ่อแม่กูยังอยู่แล้วเจ๊จุกเจ้าหนาดอนในมโนด ที่โน่นมีเพื่อนตำรวจเยอะเลยบอกจะมาที่บ้านกันแล้ว
วิธีการผูกปลาไหลฉบับป้ารัตนานะครับนี่นี่ เราเราต้องเจาะตรงนี้ไว้ฮะ เจาะให้มันเป็นรู เพื่อเอา เอาเบ็ดกับเหยื่อ แหย่ลงไป ให้ถึงพื้นดินฮะ นี่ คือป้ารัตนาเนี่ยมีหน้าที่ถือเหยื่ออย่างเดียว นะ
เดี๋ยวพี่โนดมากับตำรวจเยอะเลย
นะผมใช้เหยื่อเขียดนะฮะเหยื่อเขียด นี่ครับวิธีการผูกแล้วก็ เอาเหยื่อเนี่ยหย่อนไปไปให้ถึงพื้นดินเลยย้ำว่าจะต้องให้ถึงพื้นดินนะฮะเพราะว่า ถ้ามาอยู่ข้างบนเนี่ยโอกาสที่งูมันจะเห็นเหยื่อเนี่ยค่อนข้างสูง เนี่ย ก็เอาเหยื่อลงไปข้างล่าง ที่เราต้องใช้ เบ็ดสายยาวเนื่องจากว่าปลาไหลเนี่ยเขาเรียกว่าขากรรไกรปะอ่ามันอะค่อนข้างที่จะแข็งมากมันสามารถบิดให้เบ็ดหักได้เลยนะถ้าเบ็ดตัวเล็กเนี่ยมันจะง้างเบ็ดออกได้เลย ขากรรไกรปลาไหลเนี่ยเหมือนขากรรไกรป้ารัตนาเลยนะ
พาทำตัวไอ้แม่เย็ดคนนี้อย่างหนัก เดี๋ยวพี่โนดมากับตำรวจเยอะเลยพระพระสงฆ์บอก
โอเคป้า เดี๋ยวดูเขียดก่อน โยโยโย เดี๋ยวดูเขียดก่อน
อ่ะ
ถือไว้เถอะป้า ถือแป๊บเดียวด่าเขียดผมตายหามาแล้ว
โอ้ยพูดจาอย่างนี้ก็ตายเร็วทั้ง
ก็ป้าถืออะ
เฮ้ย
โอ้ตายหา
เดี๋ยวกูจะบอกชีวิตจริงทางบ้านกูหมดเลยนะศักนินลัดดาวาสนาดานัยมโนด
ป้า ขนาดเขียดป้ายังไม่เว้นเลยนะ ก็มือ ล้วงไปป้าเดินเดินเดินไปเลยป้าเดินไปเลย
มาจุงเจ๊มา
ไม่ต้องจูงเดินไปเลย
กูเดินไม่ได้นะ
เดินไปเลย
มึงพูดอย่างนี้เนี่ยกูจะสับ
เดินไปเลย
ชีวิตจริงเนี่ยจะบอกทางบ้านหมดเลย
เดินไปเลย
ทำกูกันแบบนี้นะชีวิตจริงจะสวดภาวนาและสับ พระสงฆ์สั่งอย่างนี้เลยนะ
ป้าเดินเตะเบ็ดหมดแล้ว ป้า เดินลุยเบ็ดหมดแล้ว
ไอ้เหี้ย
พูดมัน พูดมันยุพูดมันยุดูเนี่ยเดินลุยมาแล้วดูดู
โอ้ยอะไรล่ะเนี่ย
โอ้โหย
บ้านเรานะพิธีเต็มบ้านเลยนะศักนินลัดดาวัฒนาดนัยมโนด
ไปเร็วเร็ว
กูเดินไม่ไหวแล้วนะ
ไปเร็วเร็วสิ เอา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 
โอ้ยเดินดันเราอย่างนี้เลยนะ
ใครดันป้า
ไอ้เหี้ยนี่แหละชีวิตจริง
ทำตัวเองทั้งนั้น
กูจะคุยกับตำรวจหมดเลย
ไปเลย
เดินไม่ไหวแล้วน้อง
ไป
ตำรวจเลยนะ
ป้า ป้า ได้เวลากู้ปลาไหลแล้ว
เฮ้ย
เนี่ยเอาไว้ดีเอาเอาเอาใส่ไว้ดีเนี่ย
ทำกับเราอย่างนี้เนี่ยกูจะบอกตำรวจหมดเลยนะ
ตอนนี้ผมกับป้านาต้องไปกู้ปลากันแล้วมาป้ามา มามาเงี้ย
น้อง
เดี๋ยวมาเงี้ยเดี๋ยวมาเงี้ย
ดูแลเจด้วยนะ
เจ๊ตามพี่เข้าไปไปเฮ้ยเจ๊
เดินทางนี้ทางนี้ทางนี้ป้ามาจับมือมาเนี้ย มาเงี้ย
พูดอย่างนี้นะชีวิตจริงนะจะบอกกับทางบ้านหมดเลย
แล้ว แล้วแล้วผีดุด้วย
โอ้ยเราสั่นเลยเนี่ยเราเดินไม่ไหวแล้ว
ตก ป้ากลัวผีไหม
ทำกันอย่างนี้นะกูจะตาย
แล้วป้าดึงผมทำไม
เนี่ยสั่นนะนี่จะหงายท้องเนี่ย
อ้าวทำไมไม่หงายไปล่ะ
เนี่ยเนี่ยพูดอย่างนี้กูจะบอกพี่ศักดิ์นินเลยนะ
ใครไปข้างหลัง
เออเร็วเร็วเร็ว
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
ข้างหลัง
มาที
มึงนะชีวิตจริงนะกูจะเอาตำรวจมานะนะ
เรามาลุ้นกันว่าเรามากู้กันเนี่ยจะได้ปลาไหลกี่ตัว เร็วเร็วสิ
เดินโอ้ยเราสั่นเนี่ยเนี่ย
สั่นอะไรด่าปากยังดีอยู่เลยอะ
โอ้ยแล้วแทงใส่อย่างนี้ทำไมแล้วเนี่ย
เอาก็ส่งกบส่งเขียดส่งปลาไหลเอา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 ฟอร์มฟอร์มครับทุกคนฟอร์ม
โอ้ย จะล้มแล้วเนี่ย สั่นขาไม่มีแรงเลย
โอ้ฟอร์มฟอร์ม นัดผมปล่อยทิ้งผีดุนะตรงเนี้ย
โอ้ทำกับเราอย่างนี้นะเจ๊จุกเจ้าหนาดันในมโนด
เฮ้ยเจอเขียดแล้วเจอเขียดแล้วเจอเจอเหยื่อปล่อยมือก่อน เออเฮ้ยหลุด ได้แล้วได้แล้วได้ดูเหยื่อแล้ว อืม
โอ้ย
ป่าเดินมาเดินมา
มาจะจับ
เดินมาเดินมาเดินมา
จับโอ้ยไม่ไหวแล้วนี่
เดินอ่ะเดินมาเดินมา
ล้มแล้วเนี่ยโอ้ยโอ้
เดินมาฟอร์ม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 โอ้ยฟอร์ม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 เยอะฟอร์มเยอะฟอร์มเยอะเพื่อ
ยโอ้ ย โอ้ย มึงนะอย่างนี้นะ
มา
โอ้ย
เอาแล้ว
โอ้ย
อาจจะเมื่อ
พี่โนดนะนะเขามีเพื่อนตำรวจเยอะเลย
อ่าพี่โนดไม่มาหรอก ผมมาจับเขียดพี่โนดก็จะมาทำไมจับแขนผมจับแขนผมไว้จับแขนผมไว้มันไม่ล้มเดินไม่รู้เรื่องผีเข้ารัตนาอยู่ตรงนี้ก็เอ็กซี
มึงแหละชีวิตจริงกูจะบอกพี่ศักดิ์นิน
อ่ะปากดีปากดีด้วย
เออตำรวจมาที่บ้านกันเยอะเลย
เออปากดีปากดีด้วยปากดีด้วย
เดินไม่ไหวเลยโอ้ยสั่นเนี่ย
อ่ะป้าป้าอย่าผลักผมสิ มันจะสั่นอะไรป้านี่ตอแหลวะเงียบเชียบเงียบเชียบเงียบเชียบปล่อยมือเลย
ไม่ปล่อยอะพี่
อ่ะไม่ปล่อยอีก
เดินไม่ไหวแล้ว
อ่ะป้าป้าไปไปยืนตรงนี้ป้ายืนตรงนี้ป้ายืน
ไม่ยืนแล้วไม่ยืนแล้วไปเถอะ
ป้ายืนตรงนี้ยืนตรงนี้ก่อน
ต้องเกาะอย่างนี้ไปออกนอกกันเถอะ
ปล่อยยืนก่อนยืนก่อนยืนก่อนปล่อยก่อน ปล่อยปล่อยมือก่อน
เฮ้ย
โยงดึงขึ้นมาค่อยๆนะค่อยๆดึงขึ้นมา
น้องจ๋า
เดี๋ยวอยู่ไหม
น้อง
ไปอ้าปากเดี๋ยวแมงเข้าปาก
จับไปจับไป
ดูแลเจ๊ด้วย จะออกกันหรือยังเนี่ย
ยังใส่ไปใหม่ยุนั่นแหละไม่ต้องอะไรเลย
พูดอย่างนี้นะดี
มึงไม่ต้องอะไรเลยมึงใส่ไปเหมือนเดิม
ชีวิตจริงเนี่ยต้องผ่านตำรวจเยอะเลยเพื่อนพี่โนดมากันเยอะเลยโอ้
ตัวแรก มารอนี่ก่อนรอนี่ก่อน
โอ้โอ้อีสันเลยเนี่ย
มารอนี่ก่อน
จะล้มไม่รอแล้วพี่มืดแล้ว
ไม่เดี๋ยวผมมาตรงนี้
ชีวิตมาเช่นนี้ไม่ใช่ความจริงเลยนะ
มาเช่นนี้ไม่รอแล้วตัวแรกปรากฏว่าไม่แดกเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ทำท่าตึงเว้ยเฮ้ยไม่ตึงเว้ยหย่อนไว้อยู่เว้ยลองดึงลองดึงดูลองดึงดู
ตำรวจ เยอะเลย
หย่อนหย่อนหย่อน
โอ้ย
มาแรงเข้าปากแล้วปากดีนะกูไปสองตัวแล้วไม่ได้ปลาเลยเนี่ย ปั๊บป้ารอตรงนี้แป๊บเดียวเดี๋ยวผมมา
ไม่รอไปเถอะไปเถอะ
บอกก่อน
ไม่ได้เลย
ป้าปล่อยป้ารอ
น้องมาจุงเจ๊
ปล่อยก่อน
ไป
ปล่อยนั่นแหละ
ไปยืนอยู่ตรงนั้นแหละ
ไม่ยืนแล้ว
ไม่ต้องมามาแล้ว
เจ๊จะยืนคนเดียวได้ไงล่ะ
เดินไวมาก
ต้องรอเจ๊นะ
ป้า ป้าป้าเดินไวมากอะ
บังแรงเข้าปากรัตนา อายุไม่มีหรอวะเฮ้ย
พี่โนดมีเพื่อนตำรวจเยอะเลย
ไม่กินเลยวะ
เขาถือปืนเห็นเลยนะ
ไม่ลอย
จะกลับกันยัง
ป้า
หืม
ป้าเจ็บไหม
ไปแล้วเนี่ยแย่แล้วเนี่ยหายใจไม่
ฮะเจ็บไหม ไม่
เออไป
ป้าป้าเหยียบตีนหนูป้าเจ็บไหม
ไม่ได้เหยียบเลยโอ้ยไม่
มาทางนี้มานี้ มานี้มานี้
โอเค
มานี้มานี้
ไป พาเจ๊ไปนะ ชีวิตเจ๊ไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยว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 
มันไปมันไปไปขนาดนั้นหรอก
ไปไปจานมานี่
ถ้าขึ้นบนก็งูครับยุไม่มีอะไร
มานี่แล้ว
ทุกคนน่าจะน่าจะตัวใหญ่ งูว่างูเว้ย
ไม่ใช่งูปลาไหล
งูเหลือ งูเหลือมานะ
ลุ้นครับลุ้นครับอุ้ยลองดูดูดูตัวเนี้ยโย เนี่ยเนี่ยเนี่ย มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
ยังยังยัง
ไม่ยุงมาแล้ว <laughs> ยุงมาแล้ว คืออย่างเนี้ยโยมมันดึงเนี่ยมันน่าจะติด
หายไปไหนแล้ว
นี่นี่เชือก
เอ้า
จะยังจะยัง มึงอย่ามึงอย่าดึงแรง เอา ถ้าเอาอีกเงามาจบเลยเนี่ย นี่นะฮะนี่ฮะตามนี้
เจอแล้วนี่ไง
นี่ครับนี่นี่โยนี่นี่ ตัวไม่ใหญ่เหี้ย
จะดึงจัดเลย
ดึงมากดึงที่ผายเลยไอ้เหี้ย นี่นี่อ่ะดึงมาดึงมา ดึงมา
เดี๋ยวนะ
ไม่ไม่ปจับที่ปากมาเลยกูกูปลดเชือกแล้วปลดหางเชือกแล้ว จับที่ปากเลยตัวไม่ใหญ่ครับตัวพอดีกิน นะตัวไม่ใหญ่ตัวไม่ใหญ่ แน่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 ตัวแรกตัวแรก ตัวแรกค่ำคืนนี้ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ ตัวนี้ไม่มีสิทธิ์บิดเบ็ดเลยเพราะมันติดท้องแต่ถ้ามันติดตรงขากรรไกรมันจะบิดเบ็ดนี่นี่ ตัวแรกตัวแรกมาตรงนี้อะไรอีกตัวหนึ่ง เช้านี้เรามาดูนะครับ ว่ามันจะติดปลาหรือเปล่าเมื่อคืนได้ตัวเดียว แต่น่าจะติดฮะหมามานั่งเฝ้าเบ็ดให้แล้ว สงสัยมันกลัวเบ็ดหาย เห็นไหมหมานั่งเฝ้าหรือว่าหมามันฆ่าปลาออกมาแดกอายุ ว่ะมาดูกันฮะว่าได้หรือไม่ได้นะครับ กูมีหน้าที่เลยนะ ถ้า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 ขึ้นบนงูเนี่ย ไหนไหนเข้าข้างเหรอ
อ๋อถ้าพันข้างบนนี่คืองูใช่ไหม
ถ้าขึ้นบนอ่ะมันคืองู ดึงเบาๆยุเดี๋ยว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 มันหลุดตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้ได้อยู่แฮะ
กดเลยครับ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ ไอ้ไผ่ถือไว้ไผ่ถือไว้
โอ้โห
เอ๊ะนี่มันบิดเห็นไหมดูดิดูดิ
อืมเป็นเกลียวเลย
ไอ้ตองซูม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  เห็นไหมครับที่ที่ผมบอกว่าเนี่ยมันบิด
มันคลาย
ขนาดไม่ขนาดเชือกมันยาวมันยังบิดขนาดเนี้ย
เริ่มคลายเกลียว ยังคลายเกลียวไม่ได้เลยยังหมุนเลย
ป้า ใส่ลุงกระจิตไปดักปลาไหลมาเหรอ
ไม่ใช่หรอกชีวิตจริงในบ้านทำตัวกันเรียบร้อย
นี่ปลาไหลกำลังจะปีกันนะฮะ
ทุกคนฟังนะไอ้นี่พูดไม่ดีเลย
อ้าวแล้วป้าถืออะไรเนี่ย
แล้วมึงให้กูถือทำไมล่ะ
ก็ป้าไปดักมาไม่ใช่เหรอ
เอ้ยนี่ทุกคนฟังนะเดี๋ยวพี่โนดมากับตำรวจเยอะเลย
นี่ครับฝีมือป้ารัตนาครับนี่คือ ป้าอยู่เฉยก่อนฝีมือป้ารัตนาไปดักปลาไหลมาเช้านี้ได้ได้สองตัว
เฮ้ยแต่งเรื่องค่ะ
อยากรู้ว่า อยากรู้ว่าป้ารัตนาเขาทำเมนูอะไรติดตาม อี พี ต่อไปป้าหรือป้าจะแดกเลย
เฮ้ย
กินเลยนะ
มาที่กูจะสะบัดเรื่องมึงเลยนะ
อ่ะกินเลยกินเลย
โอ้โหทำกับเราแบบนี้นะกูไม่กินหรอก
เอากินเลยกินได้เลย
มึงทำตัวแบบนี้นะกูจะบอกกับตำรวจหมดเลยนะ
ทำไมอ่ะ แล้วนี่ปลาอะไรเนี่ย
แล้วมึงถือมาทำไมล่ะ
ปลาอะไร
ไม่รู้จัก
เอ้ย
โอ้ย
อย่า
อย่า
อยากรู้เมนูอะไรตามคลิปต่อไป